สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> ผักที่อยู่ไกล ยื้อเอาเนาะ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อืม ฝ้ายผูกแขน ตั้งแต่วันเกิดพู้นล่ะ
อืมซุปหน่อไม้แซ่บ
อือ
ซุปหน่อไม้แซ่บ
อือ ออกซะ อืม อืมันสิเผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอก
อืม เผ็ดหน่อยหนึ่งอยู่ค่ะ พริกหยวก เอา <laughs> มีซุปหน่อไม้ มีต้มไข่ แล้วก็ป่นปลาค่ะ จุ่มกินป่นปลาบ่เป็น กินเป็นบ่
บ่เป็นจ้า แต่ว่ากินป่นกบเป็นอยู่
เป็นหยัง โอ๊ย กินป่นกบเป็น ป่นปลาบ่เป็น
คาวแหม
อืม อืม ผักกาดหินค่ะ แซ่บ ซุปหน่อไม้เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่ ไข่ยางบักตูมอย่างดี
อืม
น่าต้มแม่นบ่
ยางมะตูมค่ะ ถึงบ่ เหยื่อ อันนี้อิหยัง
อืม
อันนี้อะไร
อืม กากหมู
แข็ง แม่ทอด มีคนไม่กินหมูด้วยค่ะ บ่แม่นอิสลามเลยแต่ว่าบ่กินหมู
ไปบนไว้ บัดนี้ได้ ก็เลยได้เซากินหมูค่ะ
สมมุ่งมาดปรารถนาค่ะ
ตั้งแต่บ่กินก็บ่คิดอยากแล้วเดะ
อืม เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มมาฮอดนี่
อืม กินเบิ่งก่อน
เริ่มเริ่มมาฮอดหม้องนี้เริ่มเผ็ด ความเผ็ดมันอยู่หม้องหั้นเดะ อืม มันเผ็ด โอ้ เผ็ด เผ็ดแล้ว
อืม
<laughs> มันแข็ง <laughs> เราต้องซดเอาเดะ
แข็ง
เพราะมันเป็นน้ำ แม่กินแล้วติแม่ กินมาแล้วพี่น้อง เหลือสองสาวกาแล็กซี่ ออกมาสุดท้ายหมู่ตลอด
<chuckles> เห็นอันนี้แล้วคิดฮอดเด็กน้อย ตอนไปโรงเรียน
อืม
เอาห่อไปโรงเรียนเดะ ทอดฮอตดอกแหม
นั่นแหล้ว คันบ่มีเงินบ่ได้ห่อเด้อฮอตดอกอะ <laughs>
กินข้าวกับฮอตดอก
อืม หุมเอาผักกาดหินกับอั่นใบบัวบกหั้นนะ
เอาไว้นี่ล่ะ
คือสิหนาวแรงเนาะ แม่ <laughs> หนาวอีหลีเด้อพี่น้อง
มื้อเช้าจักองศา สิบ สิบ
สิบสอง
สิบสอง
ต่ำสุด สิบเอ็ด องศา แต่ตื่นขึ้นมาตอน สิบสอง พอดีค่ะ
อาบน้ำ
หนาว คือสิหนาวไปอีกหลายมื้ออยู่ แนะนำเด้อผู้เฒ่าอาบน้ำบ่ได้อะอย่าฟ้าวอาบค่ะ มันหนาว หือ
มันใหญ่โพดบ่
<laughs> บ่มันนั่นแก่แล้ว
อืม รางวัลมาแล้วจ้า
ลอตเตอรี่จ้ะ
ส่งด้วยครับ
<laughs> บ่เอาแล้วค่ะ มากินข้าวค่ะ
ครับขอบคุณครับ คือคือกันมันจะแปลกกันจริง
<laughs> แฝดกันค่ะ
เอ๊ะก็ได้เป็นเรื่อง เอ๊ะก็ได้กันเลย พี่น้องกันบอก ก็ทำแปลกเลย
สดเด้
อืม มันมาถามหาเวียง นฤมล เวียง นฤมลบ่อยู่จ้ะ ไปแล้ว คันบ่ร้องเพลงอยู่เทิงร้านยังอั่นอยากอายเดะพี่น้อง บ่อยากให้คนรู้จัก อยากอาย คันมื้อใดได้ร้องเพลงอิหยังจั่งซี้ไคแหน่อยู่ อืม กินข้าวบักหลาย สูงบ่
อืม
สดไข่ <laughs> ป่นปลาเนี่ยแหละค่ะแซ่บ พี่ลองกิน
เคยกินอยู่
นึกคำนึง เอาไหมตัดต่อ ถ้าเป็นกบเอาไหม
งงเหรอ
คายออก ว่ามันมีเสียงหนามาก
อืมอืม
ตัดต่อเอาอีกคำ
หนึ่ง สองสาม ถ้าเป็นกบนี่จำแล้วบ่รอปานนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเบิ่งจักคำหนึ่ง
เอาไว้บัดนี้
อืม
มันต่างกันจั่งใดกับกบ
มันคาวปลาไหมบ่บ่บ่กินปลาต้มแล้ว
อืม กบบ่คาวติบัดนี้
บ่แล้ว
อืม
<chuckles> อืมแต่ก็กินได้อยู่ค่ะแต่ว่า อืมบ่บ่มักปานใด
อืม
กินได้อยู่
เยี่ยม เกิดเป็นคนพี่น้องกินเบิดซุแนวล่ะ กินเบิดซุแนว เรื่องนฤมล ห้ามคายเด้อ อืม ไข่ อั่น ขวดบักพริก <laughs> แม่นบ่ มื้อเช้ากินกับหยังแม่
อืมก้าง
ป่นปลาได้บ่ อืม พี่น้อง อืม อืม ใบบัวบก ห่างห่างดอก แต่ว่าก็กินคือเก่าหั้นล่ะ มันเป็นผัก อืม
อิ่มแล้วเด้บัด
แล้วก็อิ่ม กินป่นปลาอีกก่อน <laughs> เข้าใจอยู่เดะ คนบ่ อั่น บ่ค่อยกินคือสิบ่กินเนาะ
กินกบบ่
อือฮึ
นั่นเห็นบ่คือกัน ให้ลองซิมนี่ซิมบ่
อืม
อืมนั่นเห็นบ่
กบเนาะ มันบ่แม่นแนวกินแหม
เอ้า
<laughs>
เบิ่งเบิ่ง ยำ
เออ คลิปต่อไปป่นกบเอาบ่ล่ะ
ได้
อืม เออ ชิมให้เลย อืม กินไข่นะ กินไข่มีประโยชน์ค่ะ ผักกาดหินพี่น้องแซ่บกะด้อ แซ่บมาก เป็นผักกาดที่ มักหลาย อืม
หินดีป่ะ อืม
คุณดังหิน ที่ผมหน้าเหมือนน้องอันนั้นเลย
นอนนะ
สายฟ้า
ฮะ
หน้าเหมือนสายฟ้าเลย
สายฟ้าไหน
ลูก
แม่ชมอ่ะ
ชมพู่อะอืม
อืมมัน ตานั่งคือกันเนาะตาละห้อยคือกันเนาะ สิเป็นตาหักแท้
หมาหน่อย <laughs> ให้ดี
เผ็ดอันนี้นะว่าบ่เผ็ดเด้แต่ว่าเผ็ดอยู่
เอ๊ะ มันเผ็ดตรงขวดมันน่ะ ขออีก สองคำสุดท้าย
เอาเลยอิ่มแล้วบัดนี้
ยิ้มแล้วคือกันค่ะ แซ่บ เจ็ดหาพะนะ
อืม พี่น้องหลังจากคลิปนี้เจ็ดห้า งวดงวดวันที่เท่าไหร่ปะ
เสียงนก สิบหกค่ะ
สิบหกมกรา
อืม
เจ็ดห้า
แต่ แต่ออกสิบเจ็ดนะ เพราะว่าวันครู
เอาบ่
อืม นี่ สุดท้ายค่ะ ปิดคลิปพี่น้อง เอา
ครับสุดท้าย
อืม เผ็ด
สุดท้ายอีดีวะ
บ่ อืม ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ
ช่อง เวียงนฤมล Channel นะคะ เพิ่งเฮ็ดเนาะ
มือเฮ็ดค่ะ แต่ก็มีคนติดตามแล้วประมาณ
พันห้า จะ พันหก แล้วค่ะ อือ ฝากให้ฮอดหมื่นฮอดแสนแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
ช่วยกันค่ะ
ช่วงโควิดเนาะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ